สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันทุกคนวันนี้นะ จะพาทุกคนไปบุกวังนนท์กันอีกรอบนะ กับรายการคชาภาพาไปดูนั่นเอง จริงๆเราคิดว่าน่าจะสืบเนื่องมาจากรายการตีท้ายครัวแล้วแหละที่พี่มดดำเนาะได้มีโอกาสไปบ้านพี่ Mew มาแล้วก็คงจะได้เห็นความแบบอลังของห้องพระเนาะก็เอาจริงขนาดเราเนี่ย ไม่ใช่คนมูแต่เราเห็นแล้วเรายังรู้สึกว่าเฮ้ย สุดยอดว่ะขนลุกว่ะแล้วคนที่แบบยิ่งสายมูเตลูอย่างพี่มดดำเนี่ยต้องไม่พลาดแน่ๆกับการบุกบ้านวังนนท์เนาะซึ่งบอกก่อนว่าส่วนตัวเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบมูอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่า เชื่อ <laughs> เป็นคนเชื่อใครบอกว่าอันนี้ศักดิ์สิทธิ์อันนู้นศักดิ์สิทธิ์เชื่อเชื่อหมดแต่ว่าไม่ได้มูแบบ ไหว้เช้าไหว้เย็นอะไรเราที่บ้านไม่มีนะไม่มีจริงๆแต่ว่า เพราะว่า ถ้ามีอ่ะก็ต้องแบบ ดูแลต้องแบบต้องเอาใส่ใจเอาใส่ใจ <laughs> เป็นคนประเทศอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> ก็ ก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะใส่ใจในทุกขั้นตอนใน ใส่ไหว้ดอกมงดอกไม้เตรียมของเตรียมน้ำเตรียมนมอะไรอย่างเงี้ยคือมันละเอียดมันหลายอย่างซึ่งเราว่าถ้าเกิดเรามีเรา เราไม่สามารถทำตรงนั้นได้เราก็พยายาม นะช่วย <laughs> ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดละกันเนาะตามที่ เราเออเราเราสะดวกเราทำได้ดีกว่าเนาะแล้วก็เอาความเชื่อนั้นเก็บไว้ในใจเนาะจริงๆเราไม่ได้แนะนำหรือว่าชี้แจงใครแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำเพราะว่าถ้าเกิดให้เรามามูมาบูชาเราเราว่าความสามารถเราไม่ถึงบารมีเราไม่ได้ โอ้แต่ก็เคยคิดเหมือนกันนะว่าอยากจะ ลองดูบ้างแต่ว่าเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราเอามาแล้วเราดูแลไม่ดีเรา บูชาเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อเราหรือเปล่าเราก็เลยอ่ะไม่เอาดีกว่าเนาะ <laughs> เอ่อฝากทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะอ่ะถ้าทุกคนพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราไปบุกบ้านวันวันกันอีกรอบเลยไปเลย
มูยังไงให้ลูกมีแฟนคลับแบบต่างประเทศ มีแฟนคลับไปซื้อบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์
ที่อเมริกา
ตั้งแต่เสริมตรงเนี้ยลูกชายแม่ดังขึ้น มีคนซื้อดาวให้ด้วยป่ะซื้อดาวนอกโลก
ซื้อดาว และที่พีคเลยนะซื้อเพชรค่ะ
ซื้อเพชรล้านหนึ่งให้
โอ้ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับ
ะ
ทำไมตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
สู่ คชาภาพาไปดูฮะ
รู้สึก มัน
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันสามคนเราต้องยอมรับกระแสตอนนี้เขาเรียกคู่อะไรนะ
จริงจังขึ้น
คู่จิ้น
คู่วายคู่จิ้น
คู่วายคู่จิ้นละครวาย
อืม
ดังกันจริง
ดังจริง
ฮะ
ๆดังกว่าดาราพระเอกนางเอกทั่วไปถ้าสมมติคิดถึงคู่จิ้นเมืองไทยคิดถึงใครคะ
ผมเหรอตับ
ไบรท์วิน
มิวกา
ไบร์ทวิน
ๆ MewGulf
MewGulf
อ่า
ของผมนุกปาย
เออ
นุกปายอันนั้นมันคืออะไรอ่ะ
คู่จิ้น
อันนั้นก็คู่จิ้นเหมือน
คู่จิ้นเหมือนกัน
จิ้นเหมือนกันจิ้นเหมือนกันจิ้นเหมือนกัน
กันเออ
วันนี้รายการของเราจะชิวๆฮะเดี๋ยวนี้หลายๆคนคุณแม่
ครับ
อืม
เลี้ยงลูก ให้ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์
อืม
แม่เลี้ยงลูกจนลูกเนี่ยมีแฟนคลับอยู่ทั่วโลก
ใช
ครับ
่
คุณคิดดูนะฮะแฟนคลับเนี่ยถึงขั้นทุ่มเงินซื้อโฆษณาบนบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กอ่ะ
ใช่
จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยการบินโดรนสองร้อยตัวบอกรักศิลปินอย่างนี้
ถูกต้อง
ซื้อเพชรล้านหนึ่งให้ศิลปิน
จริงพวกผมเป็นเพื่อนเขา เขาเป็นน้องรักผม
แล้วเหรอคุณเพื่อนเหรออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเคยเข้า
เป็น
เดี๋ยว
บ้านเขาเนี่ย
friend เขาเหรอคะคุณแจ๊ค
ไปขโมยของเขา
เสื้อผ้าเหรอรองเท้าเหรอ
ได้หมวกน้องมาบาลองเซกาเด็กคนนี้เป็นเด็กจิตใจดี
เออเออเป็นไงบ้างตอนนี้ happy ยังเก็บไว้อยู่หรือว่าขายไปแล้วดียังไง
เขาให้มาเขาให้มา
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เรามาที่บ้านของน้องมิว
อืม
มิว
ใช่
แม่เนี่ยมูให้ลูกเนี่ย
อืม
เสื้อพี่มดดำสวยจังเลยอะ
ประสบความสำเร็จขอต้อนรับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
พราด้า
สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีครับคุณแม่ค่รับ
คุณแม่เชิญตรงกลางเลยค่ะ
เออเราไม่ได้ต้อนรับเขาขออนุญาตเข้าบ้านคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ใช่
ใช่ขออนุญาตเข้าบ้านคุณแม่หน่อย
ตอนนี้เราอยู่บ้านแม่แล้ว
ครับ
แม่ถือว่า
ยินดี
คุณสุพ
เป็นเทปแรกที่เรามาบ้านดารา
ร นี่คืออะไร
นี่บ้านหรืออะไรอ่ะ
เออ
ศาลคุณแม่คืออลังการงานสร้างมากนึกว่าอยู่ไปเทวาลัยจริง
ถามจริงการมูของแม่คุณฟังดีๆนะฮะ
ครับ อืม
เรามีคนละยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่แม่จะมูเตลูทั้งหมดประมาณสิบชั่วโมง
ใช่
โอ้โห
สิบชั่วโมงของแม่นี่ทำอะไรบ้าง
ๆเออ
อ่าก็เริ่มตักบาตรก็คือหกโมงเช้า
จริงเหรอ
ค่ะแม่
หกโมงเช้าก็คือเนี่ยจะมาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำพระห้องพระยี่สิบแก้วค่ะใช่แล้วก็เนี่ยแหละที่ศาลก็จะมีแม่บ้านที่ช่วยนิดหน่อยค่ะแต่ตัวเองจะ
แม่ ค่ะ
อืม
ทุกอย่างจะเป็นคนจัดเองหมดทุกอย่างถวาย
อืมจัดแจงเองหมดทุกอย่าง
อืม
ลูกเรียนจนแบบว่าเรียนเก่งมากลูกเรียนจบจากด็อกเตอร์แล้ว
ใช่
ปกติเป็นดาราเกียรตินิยมมันจะได้ยากเพราะว่าต้องถ่ายละครกันเยอะทำงานกันเยอะ
ครับ อืม
หางานไปด้วยทำไปด้วย
แม่บอกว่าเพราะมูเตลู
ค่ะจะบอกว่าคือทุกอย่างขอขอท่านหมด
ค่ะ
แม่เชื่ออย่างนั้นเลย
มาก
อ่ะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกัน
อ่า
คชาภาพาไปดูวันนี้บุกกันมาที่บ้านของน้อง MewSuppasit นักแสดงดาวรุ่งที่มีแฟนคลับล้นหลามทั้งในและต่างประเทศจากซีรีส์ดังเรื่องธารไท เดอะซีรีส์วันนี้เราจะมาล้วงความลับกันว่าคุณแม่กุ้งมีของดีและมีเคล็ดลับมูเตลูยังไงให้ลูกดังกระแสปังไปทั่วโลก
แม่ครับ แล้วจุดเริ่มต้นทำไมถึงต้องต้องสร้างตรงนี้ครับ
ก็คือเหมือนกับถึงเวลามั้งคะท่าน
อะไรคือคำว่าถึงเวลาแม่
ค่ะ
ถึงเวลาคือเหมือนกับเราบารมีที่จะ
ถึงไหม
ถึงท่านหรือยังอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็จะเป็น
ฮะ
timing ที่ท่านก็จะจัดสรรให้เราทุกอย่าง
แม่ฮะขอเล่าสักหน่อยพระแม่องค์นี้กับแม่ทำไมอยู่ดีคนเราถ้าสมมติไม่เจอกับตัว
อ๋อเจอนี่ค่ะนี่
ไม่มาสร้างอย่างนี้หรอก
น้อยอยากรู้
อ่า
นี่เจออันนี้ไปขึ้นจัมมูที่
เลยอ่ะ
จริง
ครับ
หิมาลัยไปกับพี่อีกคนหนึ่งแล้วเปิดไปเจอองค์ท่านที่ท่านอยากจะประทับอยู่ข้างหน้าแต่หิมาลัยนี่คือจัมมูนี่คือไม่ใช่จะขึ้นกันง่ายๆนะ
จริง
เทือกเขาหิมาลัย
เพราะว่า ใช่ใช่ใช่
เนปาล
ใช่ใช่ปีนั้นไปอ่ะขี่ม้าขึ้นไปสิบสี่กิโลอ่ะ
กี่ชั่วโมงอะแม่
โหหลายชั่วโมงกันนะคะแล้วมันมันมีลูกเห็บมีทุกอย่างนะคะแล้วปีนั้นไปนี่คือยังไม่มีที่ที่
ค่ะแม่
อันนี้ชุดเดียวกันหรือเปล่า
โปงตั้งด้วยนะ
อืม
แล้วก็คือจิตที่เราถวายท่านแล้วพอไปเจอท่านที่ท่านประทับอยู่ที่ปากองค์ที่สามองค์นะที่ข้างบนนี่คือแค่หินสามก้อนนะคะพระแม่สมีพระแม่สุรัตน์พระแม่จุฬามีค่ะมีรูปข้างบนมีค่ะจากที่เราจิตพอเรามีความรู้สึกว่าท่านยืนประทับอยู่ข้างหน้าองค์เดียวกันเลยไง
ก็คือองค์นี้
ใช่แล้วเรา
แต่ตรงนั้นเป็นแค่หินเฉยๆ
ใช่เป็นหินอ่อนเหมือนกันหินอ่อนหินอ่อนใหญ่แต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นหินสามก้อน
อ่า
แต่ที่คนที่วันๆเป็นแสนๆนะคะมามามาไหว้กัน
มากราบไหว้ท่าน
มากราบไหว้ท่านเป็นแสนคน
ปรากฏประวัติเท่าที่แม่ศึกษาคือองค์นี้คือยังไงฮะ
ก็คือเหมือนกับท่านจะช่วยได้คือหนึ่งความอดทนความมั่นคือเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำอะไรต้องผ่านอุปสรรคไปมันทุกคนมีอุปสรรคหมดแต่เราจะผ่านได้เมื่อเราอดทนแล้วก็เราตั้งมั่นเราก็เลยได้ปางนี้มา
ครับ
อืม
ซึ่งเขาบอกตั้งแต่เสริมตรงนี้ลูกชายแม่ดังขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ปังปังปังขึ้นตลอด
มีเงินขึ้น
ใช่
องค์นี้มาช่วยลูกแม่ให้ดังขึ้นให้รวยขึ้นยังไงบ้าง
ก็ก็คือมีงานแล้วแบบต้องก็ขอด้วยค่ะขอมีคนรักเมตตาจะขอเรื่องนี้มากที่สุดเพราะบางทีมีงานถ้าสมมติทุกคนไม่รักไม่
อืม
happy ลูกเรามันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ไม่ได้นะแม่เนาะ
ใช่ก็คือตรงนี้เราขอแฟนคลับทุกคนทุกวันนี้มาม่าก็ยังรักแฟนคลับเหมือนกัน
อืม ครับ
ทุกคนจะบอกแฟนคลับเสมอว่าน้องมีวันนี้ก็เพราะแฟนคลับทุกคน
บอก
อืม
ดูสิ
ตลอด
บอกตลอด
เนี่ยแม่ดาราฮะ
เนาะ
วันนี้รายการคุณคุณดูไม่ผิดฮะตามคชาภาพไปดูฮะ
ครับ
ใช่
แต่ดูว่าเวลาแม่ดาราเขาจะปั้นให้ลูกเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์
อืม
แม่มีหน้าที่มู
ใช่ใช่
only มูเตลูอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นองค์นี้แหละแม่ก็เลยเชื่อว่าให้อยู่ใกล้กับห้องนอนน้องมาก
อืม
ใช่ใช่ใช่
ที่สุด ดูนะฮะห้องนอนอยู่ใกล้เพราะว่าน้อง
อืม
ใช่เพราะทิศใช่ทุกอย่างทิศท่านหมดแล้วตรงกับเขาหมดทุกอย่าง
จะได้ขอพร
ครับ
ดูทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเลยครบหมดแล้ว
ดูค่ะวันนี้คือตรงหมดเลยอันนี้คือตามหลักนั่นแหละค่ะใช่ใช่อัน
คือเสริมดวงให้ลูกเลย
โอ้โห
อันนี้ไม่
นี้ตาม
เออก็คือ
ได้เสริมดวงแม่นะ
เสริมดวงลูกด้วย
คือเอาอาจารย์เนี่ยมาเสริมดวงลูก
โดยตรงต่อพี่มิวเลย
เห็นไหม
สุดไหมล่ะ
เชื่อเลยจริงๆนะแม่เนาะ
ทำให้คิดถึงใครรู้ไหม
อุ้ยขนลุก
คิดถึงวุ้นเส้น
อ๋อ
เออ
ครั้งหนึ่งวุ้นเส้นมารายการเราฮะ
ค่ะแม่
วุ้นเส้นเขาเชื่อว่าพระแม่รัศมี
อืม
อยู่กับตัวเขาตลอดเวลาตอนที่บ้านไม่ไม่เสร็จเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องไปเช่าคอนโดอยู่เท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องใกล้พระแม่รัศมี ขึ้นมาปุ๊บแม่ก็เริ่มมูเลย
หนูได้กลิ่นมะลิหอมมากพี่มดดำแม่จ๋ายังไงแม่เล่าสิคะตรงนี้
บอกแล้วไงของทุกอย่างต้องจากใจถวายหอมๆของท่านมีน้ำผลไม้นมใช่ทุกวันทุกวันจะเป็นอย่างนี้ทุกวันมีแม่บ้านช่วยกันด้วยค่ะแต่ว่าเนี่ยทุกอย่างต้องขึ้นเองทำเอง
นม หลักๆแม่ก็คือคนวางสวดมนต์พูดเองหมด
ใช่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 
อันนี้คือพระพิฆเนศของน้อง
ใช่ใช่ของน้อง
ก็จะไว้ให้ใกล้ห้องนอนน้อง
ใช่ห้อง
แล้วนี่ก็คืออะไรคะแม่
ก็เนี่ยนี่อันนี้คือนะคะพ่อพ่อแม่นะคะพ่อศิวะเนี่ยค่ะที่ปางเนี่ยค่ะอันนี้พระแม่พระแม่พระแม่อุมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าจะมีได้พ่อกับแม่บูชาด้วย
อ๋อก็คืออยู่ตรงใกล้ๆห้องนอนแม่เหมือนพ่อแม่ก็ได้ก่อนนอนได้บูชาทุกวัน
ใช่ใช่ ใช่ได้ได้ไหว้ท่านทุกวันกราบท่านทุกวัน
โอ้โหนี่นี่ก็ยังเป็นพระอีก
ใช่พระแม่สมีมีพระองค์พระขันธกุมาร
โอ้
อ๋อทุกองค์เลย
อ่าพระหาใช่พระกฤษณะมีทุกองค์
มีครบหมดเลย
ใช่ครบครบ
หมดเลย
เพราะ
ทุกองค์ค่ะ
ขนาดทางเดินยังมีนะแม่โอ้ยขนลุกไปหมดอุ้ยแม่ตรงนี้พอเห็นกระจก
ขนาดทางเดิน
ใช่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 
เห็น ศาลอันนั้นเลยนะแม่ขนลุกอีกแล้ว
ตรงนี้ ถ้าเป็น
ใช่
ว่าแม่
คนอื่นเนี่ยก็จะเปิดเปิดทำเป็นห้อง
อืม
ใช่
กรุงเทพเหรอเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
แม่บอกไม่ได้
ไม่ได้ต้องถวาย
ตรงนี้ต้องเป็นทาง
ใช่
ให้เทพ
เข้ามา
โห
ให้ขึ้นมาใช่
ให้เทพเข้าออกฮะ
โห มุมนี้ขนลุก
ใช่คือ
ทำไมแม่มีความเชื่อว่ายังไง
มาก
คือบอกแล้วไงคะถ้าเราไหว้ท่านให้ถูกต้องทุกอย่างท่านจะคุ้มครองเราและทุกพระองค์ท่านจะสามารถที่เป็นที่ว่าการเขาเรียกที่เนี่ยที่ที่ที่ว่าการท่านจะมาทุกองค์ท่านจะเสด็จทุกเปลี่ยนองค์ได้ทุก
แม่เชื่ออย่างนั้น
โห
ใช่
ตรงนี้ก็เลยแม่ก็ต้องบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องเป็นทางเดินให้เขา
ใช่ใช่
เราจะไปอยู่ไม่ได้
ใช่ใช่
หนูบอกได้เลยว่าแม่คือตัวแทนกระทรวงเวทมนต์ค่ะ
จริงคุณดูแบ่งเป็นส่วนอย่างนี้คือว่าขึ้นมาปุ๊บ แบ่ง
ใช่แค่นี้คือ
อ่ะเดี๋ยวไปดูที่ส่วนที่แม่บอกอันนี้ไม่ใช่อยู่ส่วนของโลกมนุษย์แล้วเป็น
ค่ะใช่
แบบขนลุกไปหมดเลยแม่บอกว่าเหมือนที่ว่าการของเทพ
จริงครับ
ปุ๊กโก้
โอ้ my god
ทุกครั้งที่จะวางองค์ท่านเหมือนจะมีอะไรมาเข้าตัวแม่ แม่พามูจนรู้สึกว่าตัวเองบางทีมี sixth sense
ก็มีแปลกๆเหมือนกันครับได้ยินเสียงคนเดินแล้วก็แบบเป็นเงาเดินป๊าป๊าหันมาทำหน้าเวอร์
<laughs> ทำไมน่ารักจังอะ
จุดเริ่มต้นของแม่คือ
พระแม่รัศมี
พระแม่รัศมีคือองค์ไหนฮะ
ใช่องค์บนค่ะที่ท่านจะถือบัวถือบัวก็คือจะเงินทองอะไรประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ
แม่ขออนุญาตถามแม่เคยมีปาฏิหาริย์อะไรเกี่ยวกับพระแม่รัศมีฮะ
ที่บอกนะคะท่านก็จะบอกเราว่าเงินเงินเรายังไงเราต้องมีเงินขึ้นมาทำงานทุกอย่างเพื่อจะมีเงินปุ๊บก็จะถวายคือเนี่ยจะทำให้สิ่งที่ดีขึ้นต้อง
ค่ะ
แม่ก็บอกว่าพระแม่รัศมีนี่แหละที่ทำให้ครอบครัวแม่มีเงินมีทอง
ทำถวายท่าน ใช่ใช่
พระแม่รัศมีนี่เกี่ยวกับการเงินการทอง
ใช่ใช่ใช่
เวลาจะขอเงินขอทองจากพระแม่รัศมีขอไงฮะ
ก็ขอใช่ใช่ก็ขอก็ขอเงินก็ขอเงิน <laughs> ว่าเราก็คือตั้งเงินตรงนี้ที่เราได้มาเราก็ต้องเอามาเสริมทำบุญด้วยครอบครัวด้วย
เอา ก็คือการที่แม่ทำอย่างนี้
ใช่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 
แม่จะวางใบกะเพรา
คือจริงๆแล้วอ่ะใบกะเพรานี่คือเหมือนกับอะไรที่เรื่องไม่ดีหรืออะไรทุกอย่างก็จะให้เพราเบาบางทุกคนจะต้องมีเรื่องกันหมดเพียงแต่ว่าเรื่องมากเรื่องน้อย
อืม
เอาใบกะเพราแม่ถือว่า
ใช่อะไรอะไรที่เข้ามา
ของไม่ดีให้มันเบาบางสิ่งที่ร้ายกลายเป็นดี
ใช่ใช่ใช่คือใช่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 
ให้มันเพลาลง
ที่มันเข้าใช่ที่มันเข้ามาก็คือให้มันเพลาลง
กะเพรา
ต่อไปนี่ที่วางพวกอือธัญพืช
ต่าง
ใช่ก็คือถั่วก็คือให้งอกเงยไงฮะก็จะเป็นถั่วก็คือเหมือนก็จะให้อะไรที่งอกเงยขึ้นมาถั่ว
ๆอืม
แม่จะต้องเปลี่ยนของอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันทุกวันของทุกอย่างนี่คือจะต้องเปลี่ยนทุกวัน
โอ้โหเยอะมาก
มดดำมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทมดดำเลยคือคุณปิ๊บถ้าสมมติใครคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคุณปิ๊บปี้
ค่ะ อืม ปีปี้
เป็นเพื่อนที่แบบเพื่อนรักของมดดำมาตั้งแต่
เด็ก
เด็กๆเลยแม่เชื่อไหมเพื่อนคนนี้เขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับพระแม่เหมือนแม่เลย
ๆอืม
เขาบอกครั้งหนึ่งเวลาที่ใครป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปขอที่วัดแขกเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเจอมามะมามะก็รู้จักค่ะ
กับคุณปิ๊บเหรอ
พี่ปีปี้อ่ะ
อ่ารู้ฮะใช่รู้จักรู้จักรู้จักคุณแม่คุณลีใช่
กับ คุณลี คุณลีเพิ่งบุญมาอ๋อแม่ก็
อ๋อ
ใช่
รู้จักกันก็ไปเจอที่วัดแขกตลอดเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
วันนี้ก็คือจะนั่งเรียบร้อยมาก
แม่ อย่างแม่ อยู่ในห้องนี้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าจะอยู่คือเช้าเช้าหนึ่งรอบแล้ว
ค่ะ
เช้าประมาณเก้าโมงกว่าก็คือ
หลังจากเปลี่ยนน้ำพระทุกอย่างถวายของเสร็จหมด
ไหว้ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ตักบาตรเรียบร้อยก็ข้างล่างก่อนต้องไหว้ไหว้ก่อนไหว้พระภูมิก่อนไหว้พระภูมิครบหมดแล้วก็ถึงจะขึ้นมาข้างบนแล้วก็สวดมนต์แล้วก็ถึงกลางคืนนะคะเวลาสามทุ่มก็จะนอนก่อนแล้วก็เที่ยงคืนตื่นมาใหม่เพื่อจะมาสวดมนต์
สารข้างล่าง อีกรอบหนึ่งนะแม่ตื่นมาเที่ยง
อีกรอบหนึ่ง
ถึงกี่โมงแม่สวดถึงกี่โมง
คืนอีกรอบหนึ่งนะ
ถ้าไม่สวดจริงๆก็ประมาณอยู่ที่ประมาณสี่สิบนาทีเพราะนั่งสมาธิอะไรด้วยก็ประมาณเกือบตีหนึ่งอะค่ะแล้วก็เข้านอน
ค่ะ แม่คือสุดยอดจริง
แล้วก็เช้าก็ตีห้าก็ตื่น
ซึ่งที่เรารู้สึกได้คือคุณแม่เนี่ยทำทุกวันไม่ใช่ทำเฉพาะแค่วันพระใช่ไหมครับ
ใช่ทุกทุกวัน
ทุกวัน
นี่
ทำทุกวัน
โอ้โหสุดมาก
ยอด
เหมือนที่แม่บอก
อยากจะรู้ว่าแม่ทำมานานแค่ไหนก็ลูกเขาอยู่ในวงการบันเทิงนานแค่ไหนแล้วล่ะ
จริง
ทำทุกวัน
ยิ่งลูกมาเป็นดารายิ่งทำ
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าทุกคนใช่เพราะว่ามีคนรักทุกคนรักชื่นชอบเงี้ยเราก็ต้องทำบุญ
ยิ่งหนักกว่าเดิมนะแม่เนาะ
แต่เราจะเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาวางเนี่ย
ฮะ
แม่จะบอกว่าทุกครั้งที่จะวางองค์ท่านแต่ละองค์ เหมือนจะมีอะไรมาเข้าตัวแม่
ใช่ใช่
แล้วบอกเอาระวังตรงนี้สิ
ใช่ใช่
เอาระวังตรงนี้เหตุการณ์องค์ไหนที่เกิดขึ้นบ้างแม่
เล่าให้ฟังหน่อย
เอาจะจะทุกอย่างมันจะขึ้นธูปหมดแล้วว่าตอนนั้นคือเราก็จะเอาแค่พระแม่พระแม่อุมากับองค์พ่อศิวะขึ้น
อืม
ค่ะ
เฉยๆพระพักตร์ท่านพระแม่สมีกับพระแม่สุรัตน์ท่านจะหน้าบึ้งคือเรารู้เลย
ผมไม่เอาเลย
อืม
ไม่เอาไม่ให้อยู่เลยบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวหนูทำโต๊ะให้ใหม่ก่อน
ค่ะ
ก็เลยต้องเชิญท่านขึ้นหมดท่านไม่ยอม
อ๋อคือไม่ยอมอยู่ต่ำกว่าท่าน
ไม่ไม่ไม่ ก็มีอยู่อีกองค์หนึ่งก็คือองค์ที่มีมงกุฎที่แต่งชุดสีชมพู
ค่ะ ที่ใส่ผมนะแม่นะ
ฮะ
ทุกทีท่านประทับอยู่ตรงนี้แท่นที่สอง
อืม อืม
ลูกน้องแม่บ้านทำท่านหล่น
หนู
ไว้
ทำหล่นแล้วองค์เนี้ยสมัยธรวดีด้วย
โอ
ไว้
้
เป็นเป็นสนิมเขียวๆพระพักตร์ท่านแบบหน้าบึ้งมากเลยแล้วเรารู้เลยอะว่าต้องมีอะไร
อ่า
อืม
พอถามลูกน้องไม่ยอมบอกแล้วไม่หักด้วยอะไม่หักไม่เป็นไรนะ
อ่า ลูกน้องไม่ยอมบอกเราตอนแรก
ไม่บอกว่าหล่นเราบอกว่าแต่เรารู้สึกว่าต้องมีอะไรเพราะว่าหน้าท่านฟ้องไง
อืม หน้าบึ้งเลย
ก็เลยไปลงไปถามลูกน้องว่าตกลงอะทำอะไรท่านหนูทำท่านหล่น
นะ
อุ้ย
แม่รู้ได้ยังไงอะเนาะ
รู้เพราะว่ารู้เพราะว่าจะเนี่ยตรงเนี้ยเราเข้าห้องเราจะรู้แล้วองค์ไหนเป็นยังไงเพราะเราจะคุยกับท่านทุกวันเนี่ยคุยกับท่านก็เลยบอกบอกว่าไปที่ถามเพราะว่าให้เขาต้องจุดธูปบอกท่านเขาเข้ามาท่านว่าไม่ตั้งใจอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
ครับ
แต่หน้าท่านแบบไม่ใช่เลยอะแบบบึ้งหน้าบึ้ง
บึ้งเลย
นางมูจริงๆเนาะ
<laughs> รู้
แต่หน้าที่ของแม่คืออยู่ในห้องพระ
ใช่ ใช่
สวดมูเตลูให้ลูกไปให้ดีที่สุด
ใช่ใช่เราก็จะไหว้ให้ทุกวันจะอะไรเช้าขึ้นก็จะส่งสติ๊กเกอร์ให้ลูกวันวันวันนี้วันจันทร์ก็คือให้ลูก คือให้พรลูกทุกวัน
สวัสดีวันจันทร์อ่ะ
จากเด็กหนุ่มที่อยู่ในวงการมานานกว่า
สุดยอดมากแม่
สิบเอ็ด ปี ต้องตระเวนแคสติ้งงานนับร้อยงาน กว่าจะได้สักหนึ่งเรื่อง ชีวิตพลิกผันโด่งดังปังปริ้งมีงานมากสุด
เอ้ยอันนี้สวยนะ
เก้า ชิ้นต่อวัน มีดีกรีเป็นถึงว่าที่ด็อกเตอร์ พร้อมเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง ความสำเร็จทั้งหมดนี้นอกจากจะเกิดขึ้นได้ เพราะความสามารถของมิวเองแล้ว ยังมีคุณแม่กุ้ง เบื้องหลังความสำเร็จที่อาศัยความมูเตลูเข้ามาช่วย
ต้อนรับน้อง Mew ก่อนเลยกันครับสวัสดี
น้อง Mew สวัสดีครับน้อง Mew
ซันบอกซันเคยเห็นน้องเขาออกทีวีตอนแค่ยังไม่เป็นดารา
เคยเห็น Mew ไปร่วมรายการรายการหนึ่งแป๊บหนึ่งก็เห็นน้องเขาใน
ทั้งโลก
ไอ จี บ่อยมากเราก็งงว่าใครพอเข้าไปดูอ๋อ
อืม
MewSuppasit
อืม
อืม
ตอนเล่นซีรีส์ซีรีส์วายแล้วดังมาก
เมื่อกี้ที่แม่เล่าทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่ Mew เห็นเป็นเรื่องปกติเพราะเห็นอย่างนี้มาตลอด
ใช่ก็เห็นมาเรื่อยๆครับผมก็ตั้งแต่โหตอนตอนเมื่อก่อนนะบ้านหลังนี้น่ากลัวมากนะคือ
ทำไมฮะ
คือเรา renovate มาประมาณสามรอบแล้วแต่
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบทรงแบบทรงเก่าๆหน่อยเป็นไม้อะไรเงี้ยเหมือนผมนอนก็จะชอบนอนห้องปามาอะไรเงี้ยครับแล้วมีมีวันหนึ่งคือเหมือนหมามาเขากลับสายแล้ว
ค่ะ อ่า
อืม
เราก็นอนที่พื้นไงก็จะเห็นแบบช่องลอดประตูอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ก็เลยแบบได้ยินเสียงคนเดินแล้วก็แบบเป็นเงาเดินเลยคิดว่าหมามามาแล้วก็เลยวิ่งแบบลันลาไปเปิด
อ่า สรุปปุ๊บ
ปึ๊บ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ป๊าป๊าหันมาทำหน้าเหวอ แล้วแบบลูกมานอน <laughs> ลูกมานอน
เออไม่ได้มีใคร
นี่แต่
ไม่มีใคร
อันนี้คือหลักเลยอ่ะ
รู้ไหมว่าแม่เขามูให้เรา
คือผมผมจะเห็นเขาแบบตักบาตรตอนเช้าสวดมนต์มีถวายพระถวายของมาห้องพระอะไรเงี้ยทุกวันเลยครับผมตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับ
อ่า
เห็นบอกว่าตั้งแต่เด็กแม่เอานมวัดแขกกลับมาให้กินตลอด
คือคือบางครั้งเนี่ยเขาเขาจะชวนเราไปด้วยก็จะไปทานที่วัดเลยหรือว่าบางทีแบบกลับมาบ้านเขาจะแบบมีมีนมมีขนมอะไรที่วัดแขกมาแล้วเอามาให้ทานอะไรเงี้ยครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
อย่าง Mew เองแม่พามูจนรู้สึกว่าตัวเองบางทีมี sixth sense มีลางสังหรณ์
ก็มีแปลกๆเหมือนกันครับแปลก
อืม
เป็นยังไงน้อง
ๆก็เหมือนอันนี้เป็นตอนตอนที่เรียนปอตรีอยู่ครับผมก็เคยเคยฝัน
ค่ะ อืม
ว่าเหมือนอาจารย์เนี่ยออกออกข้อสอบแบบนี้มา
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็จำมาครับผมแล้วก็เอาเอาไปติวเพื่อนว่าเนี่ยเนี่ยมึงกูไปฝันอย่างนี้มาว่ะมึงลองทำดูแล้วกันเผื่อออกอะไรเงี้ยก็ติวเพื่อนในกลุ่ม
เออ อ่า
สมออกจริงออกข้อแบบนั้นเลย
จนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะ
<laughs> มันก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
นั่นคือความขยันด้วยแหละ
คือผมอะผมผมจะเป็นคนที่ก่อนนอนชอบสวดชินบัญชร
เอาสวดมนต์ด้วยก่อนนอน
ก็สวดชินบัญชร
โอ
ไง
ก่อนนอนไหว้พระอะไร
จ้ริงๆหายากนะวัยรุ่นที่จะสวดมนต์ก่อนนอน
จริงจริง
เฮ้ยสวดบทเดียวกันเลยอ่ะสวดยาวๆเลยปะ
นะยิ่งชินบัญชรอ่ะ
ใช่ยาวๆจะเต็มๆเลย
ไอ้ซันสวดมนต์ค่ะแจ็คค่ะ
เพิ่งมา เพิ่งมาสวดเทปนี้แล้วว่
ไอ้ซันสวดมนต์ค่ะ
สวดทุกวันไหมลูก
า
ไม่คือโรงเรียนผมอ่ะให้สวดทุกวันพฤหัส
อ่า
คาถาจินบัญชรเนี่ย
อ๋อคุณเลยติดมา
ผมอ่ะสวดได้โดยไม่ต้องดูดูบทเลยนะ
โอ้
แล้วบางจังหวะคุณกำลังสวดอยู่แล้วมีคนเรียกมานี่หน่อยมานี่หน่อย
เก่งจัง
ผมก็ไปเลย
<laughs> อ้าวคุณไม่สวดต่อแล้ว
คุณพระ เผาๆบ้าง
โอเค
เหรอเป็นคนสวดมนต์อยู่แล้ว
สวดมนต์
แต่สิ่งหนึ่งที่น้องเชื่อคือชูชกทำไมน้องถึงไปเอาชูชกมาบูชา
อันอันนี้อันนี้คือเหมือนเคยมีโอกาส
อืม
มีโอกาสไปไปวัดที่อยุธยาครับผมแล้วเขาเป็นเป็นวัดที่แบบเหมือนหลวงพ่อเขานับถือชูชกอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ตอนนั้นคือผมจำไม่ได้ครับว่าว่ารุ่นพี่คนไหนเขาบอกว่าเอ้ยสักโหปู่ชูชกเขาศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะอะไรครับแล้วก็เอ้ยมีเคยเคยมีชวนไปสักน้ำมันด้วยที่น่าจะมีสักน้ำมัน
อืม
อืมอืม
อ่า
ก็เคยแบบลองไปสักน้ำมันดูเพราะว่ามันก็ไม่เห็นรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
หืม
อ่าฮะ
ผม พอหลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่าเหมือนมีมีงานเข้ามาเยอะขึ้น
พี่ Mew สั่งน้ำมันเหรอ
อืม
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าพูดถึงชูชกที่ทำให้พี่คิดถึงวัดวัดหนึ่ง
อืม
ครับ
วัดป้อมรามัน
อืม
พระอาจารย์แดง
อืม
ใช่
จริงๆแล้วเป็นตำนานของชูชกเลยครับเรื่องจากว่าตอนนั้นน่ะไปทำเกี่ยวกับพเนียดช้าง
ค่ะ
ฮะ
ปรากฏมีช้างตกมัน
อืม
เรื่องนี้คือว่าคนไปท้าเขา
ฮะ
เดี๋ยวมันมาปุ๊บเนี่ยกูจะฆ่ามันให้ตกกลางคืนช้างกลับมาจริงๆแล้วฆ่าคนที่พูดหมดเลย
ฮะ
แล้วศพอ่ะยังอยู่ในงาช้างอยู่เลย
ยังเสียบอยู่เลยอ่ะ
ปรากฏว่าคนที่ไปเอาช้างเชือกนี้ให้สงบลงได้คือพระอาจารย์แดงที่วัดป้อมรามัน
นี่
อืม
ซึ่งอยู่วัดที่มีชูชกที่น้องบอกนั่นแหละ
ความสำเร็จของ MewSuppasit นั้นนอกจากจะเกิดขึ้นเพราะความตั้งใจและความสามารถของตัว
โอ้ยขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
Mew เองแล้วเชื่อเลยครับว่าการมูเตลูของคุณแม่กุ้งน่าจะมีส่วนช่วยในการพลิกชีวิตเปลี่ยนอนาคตลูกชายสุดที่รักให้ประสบความสำเร็จจนคาดไม่ถึงอย่างทุกวันนี้
แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อแม่แม่มูเตลูให้ลูกได้ดีอย่างเดียวเลย
อืม
มูยังไงให้ลูกมีแฟนคลับแบบต่างประเทศ อันเนี้ยยากสุด
อือฮึ
แม่ต้องบอกเคล็ด
จริง
แม่บอกหน่อย
ลับหน่อย
ก็บอกแล้วไงคะว่ายึดมั่นถือมั่น
อืม
ปฏิบัติทุกอย่างเพราะว่าที่บอกท่านมีองค์เดียวอะไรเงี้ยตอนนี้คือที่ประทับตรงนั้นก็คือพระแม่ทุรคา
นั่นน่ะแหละ
ใช่
พระแม่ทุรคาองค์นั้นที่แม่เชื่อว่าที่ลูกแม่เนี่ยซีรีส์ดังไปไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยมีแฟนคลับไปซื้อบิลบอร์ดที่เออไทม์สแควร์
จีนเจิญไปหมดเลย ที่อเมริกา
มีคนซื้อดาวให้ด้วยป่ะ
ใช่ใช่
ดาวซื้อดาวนอกโลก
ซื้อดาว
สุดยอด
และที่พีคเลยนะซื้อเพชรค่ะ
ซื้อเพชรล้านหนึ่งให้
โอ
อ้ยู่ไหนอะลูก
อย่างเงี้ยแม่เชื่อ
เดี๋ยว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 
หนูใจเย็นๆเขาเก็บเขา
ทำไมครับพี่ทำไมครับพี่
save เขาเซิร์ฟเขาสิหนู
หน้าไปมากกว่าห้องฟ้า
นี่ พ่อแม่บอกว่าเชื่อว่าเป็นเพราะศาลนั้นที่แม่ตั้งเป็นล้านคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ
ต้องบอกว่าการที่มีแฟนคลับมากขนาดนี้มันมันมันอยู่ที่ตัวเราด้วยแล้วก็แฟนๆทุกๆคนด้วย
อืม
ว่าต้องบอกเลยว่าหลักๆคือมาจากแฟนๆที่เขาแบบคอย support คอยให้กำลังใจอะไรเรามาตลอดนะครับ
ทุกวันนี้ไม่ใช่แฟนคลับอย่างเดียว ลูกอยู่ดีๆแม่มูจนได้มีทุนจากเมืองนอกหลายๆประเทศให้ลูกแม่ทำซีรีส์อ่ะ
โอ้โห
โคตรเก่ง
อันนี้สุดยอดมากจริง
แม่ มูยังไงก่อน
ก็บอกนะคะทุกอย่างก็ต้อง ตั้งใจทำอยู่แล้วค่ะตั้งทางบูชาทุกอย่างที่เราบูชาท่านมาอะไรก็ไม่ใช่ทิ้งท่านนะคะบางคนเหมือนกับพอได้วันนี้แล้วปุ๊บก็หาย
ฮะ
ๆใช
ไปแล้วมันไม่ใช่
่
เราตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแต่สิ่งสำคัญคือเขาต้องตั้งใจด้วยเขาเก่งด้วยอ่าใช่ใช่แล้วเขาหาเขาเขาจะพยายามที่จะอ่าทุกอย่างพัฒนาขึ้นทุกๆอย่างทุกวันเขาขอบคุณค่ะ
คือลูกจะต้องให้ความร่วมมือด้วย
นี
ขอบ่คุณน้อง Mew วันนี้ที่เปิดบ้านน้อง
พี่ขอบคุณครับ
Mew จ๋าไหนๆแม็กรายการพี่ไม่ใช่รายการวาไรตี้เป็นรายการความเชื่อแต่วันนี้พี่เปลี่ยนรูปแบบเพื่อน้อง
นี่แหละครับ
เออ
เป็นวาไรตี้เลยจริงๆ
สุดยอด นะ
ฝากผลงานหนูหน่อยลูก
ก็ขอฝากครับผมตัวอัลบั้มเต็มของ Mew นะครับก็จะปล่อยเร็วๆนี้แหละครับผมก็จะมีทั้งหมดสิบเพลงด้วยกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็จะมีซีรีส์ที่ผมเป็นผู้จัดเองชื่อว่า Aquarium Man ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
อ่า
นักแสดงครบยังนะ
ยังขาดอีกหลายตัว
อ๋อยังใครยัง
เราไป support ได้บอกเขาสิเออ
มีคู่อ้วนเบาหวานกับความดันไหม เล่นคู่ได้นะ
เอ๊ะรายการวันนี้มันจะเป็นรายการสนุกสนุกขอขอขอ relax ก็ดีบ้างเออเป็นอย่างนี้บ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ
ดีแม่
อ่ะทุกคนคือ <laughs> จะเห็นอย่างได้ชัดเจนเลยหนึ่งคือ ตัวเราเองคือนั่งเรียบร้อยมากนั่งแบบ นั่งแบบนั่งเรียบร้อยมากแล้วก็ตั้งใจฟังตั้งใจดูคือขนลุกจริงๆ เอ่อ ตอนที่ขนลุกมากที่สุด คือตอนที่เอ่อขึ้นอยู่ชั้นสองใช่ไหมก่อนที่จะถึงห้องพระแล้วก็มองลงมาข้างนอกอะ่ะแล้วก็จะเห็นแบบ เออศาลอะไรตรงนั้นข้างล่างที่หม่าม้าทำไว้แล้วก็แบบมองขึ้นมาถึงข้างบนแล้วก็หม่าม้าบอกว่าเหมือนเป็นทางผ่านให้ท่านได้แบบได้เข้ามาในบ้านได้ได้มองเราได้มองออกไปด้วยถ้าเกิดยิ่งเดินผ่านแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไหว้ถึงข้างล่างด้วยเฮ้ยนี่แบบขนลุกคือไม่ได้ ไม่เคยคิดอะไรแบบนี้มาก่อน <laughs> จริงๆ จริงๆไม่เคย ไม่เคยคิดถึงจุดนี้เลยว่าเออถ้าเกิดว่าเรามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างนอกแล้วก็เราจะต้องแบบทำช่องทำเจาะช่องอะไรให้แบบสามารถมองเห็นจากข้างในออกไปข้างนอกได้เลยแล้วก็ทำเหมือนกับเป็นทางให้เขาแบบ ได้เข้าออกเข้าออกบ้านได้ดูแลบ้านได้ดูแลคนในบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยขนลุกมากช็อตนั้นคือแบบดีดีดีมากเรานับถือหมาม้าจริงๆนับถือพี่ Mew ด้วยแล้วก็เอาจริงๆนะความสำเร็จของพี่ Mew ในวันเนี้ย มูเตลูด้วยส่วนหนึ่งของมาม้าในความ ยอมคือเราไม่ <laughs> ยอมใจหมอมาวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> หมอมาใช้เวลาตรงนี้ไปแล้วสิบชั่วโมง ถ้าเกิดเป็นเราอ่ะโอ้ยเราไม่สามารถทำได้ขนาดนี้คือนั่นแหละอย่างที่บอกไปเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่แล้วก็ ละเอียดอะมันเป็นงานละเอียดมากๆเลยถ้าเกิดว่าเอามาแล้วเราดูแลเรา ปฏิบัติกับท่านไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะนะส่งผลไม่ดีตามมาถ้าเกิดว่าเรายิ่งดูแลดีแล้วก็ปฏิบัติกับท่านเนี่ยดีแล้วก็ท่านก็จะให้สิ่งดีเรากลับแทนออกมาแล้วก็นี่แหละ ส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพี่ Mew ในวันนี้แต่ว่าก็ต้องขอบคุณตัวพี่ Mew เองด้วยที่พยายามพัฒนาตัวเองมาถึงจนทุกวันนี้แล้วก็ขอบคุณไปถึงแฟนๆทุกคนนะคะที่สนับสนุนแล้วก็รักพี่ Mew จนถึงทุกวันนี้แล้วก็อยู่เคียงข้างมาตลอดนะอ้อจะมีอีกเรื่องนึงที่อะไรนะพี่ Mew บอกว่า มีเกี่ยวกับเรื่องชูชกใช่ไหมที่อยุธยาอันนี้โอ้น่าสนใจทีเดียว อืมอันนี้เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องปรึกษาพ่ออ่าอันนี้ น่าจะต้องมีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องชูชกสำหรับเรานะแล้วก็มีอะไรนะสักน้ำมันเฮ้ยอันนี้คือ ข้อมูลใหม่ข้อมูลใหม่เลยพี่ Mew สักน้ำมันแล้วบอกว่าเป็นวัดที่อยุธยาใช่ไหมแล้ว เราไม่รู้ว่า ก่อนหน้านี้พี่ Mew มีไปอยุธยามาตอนไหนก่อนที่เราจะมา จะมาอยู่ตรงเนี้ยเราไม่รู้ไม่มีข้อมูลแต่ข้อมูลเดียวที่มีคือไปอยุธยากับน้องกราฟใช่ไหมตอนที่ไปกันทั้งแบบทั้งครอบครัวเออที่ไปทำบุญกันใช่ไหมที่ที่มีตีไม้ด้วย เขาก็ไปอยุธยากันไป วัดนี้หรือเปล่าแล้วน้องกราฟ สักด้วยหรือไม่เออไปสักพร้อมกันไหมเพราะว่าเอาจริงๆก็ปัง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 ด้วยกันมาทั้งคู่นะแล้วถ้าเกิดว่าพี่ Mew ไปพี่ Mew ทำแล้วน้องกราฟจะตามพี่ Mew ด้วยไหมเอออะไรอย่างนี้เราก็คิดว่า ถ้า เราทำแล้วเราสบายใจ มันก็ไม่เสียหายเออ แต่ว่ายอมใจจริงๆยอมยอมใจหมอม้ายอมใจพี่ Mew มากๆเลยสำหรับเรื่องนี้แล้วก็สวดสวด <laughs> สวดชินบัญชรด้วยทุกคืนก่อนนอนโอ้ตายแล้ว ขนลุกมากขนลุกมากจริง นั่นแหละทุกคน <laughs> เป็นรายการที่เป็นรายการเดียว react เดียวที่เราแบบนั่งเรียบร้อยมาก พูดน้อยมาก พูดเบามากจริงๆ คือขนลุกไปหมดในทุกสิ่ง ในคลิปในรายการนี้นะก็อยากให้ทุกคนนะใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละ ใครเชื่อก็ปฏิบัติตามกันนะคะ ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดีกว่าเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามดู react กันมาจนจบเลยยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคน